คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมยังคงปักหลักอยู่ที่เขตเลือกตั้งที่ 15 กรุงเทพมหานครนะครับณบริเวณลานกีฬา 1 เคหธานี 3 นะครับแขวงรามอินทรา เขตคันนายาวนะครับซึ่งก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งจะทำการปิดหีบเลือกตั้งนะครับแต่ก็ยังคงพบว่าด้านหลังของผมนี้ก็ยังคงมีประชาชนนะครับทยอยเดินทางเข้ามาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่ได้คึกคักเท่ากับช่วงเช้าที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปนะครับที่เขตเลือกตั้งที่ 15 ณ ลานกีฬา 1 เคหธานี 3 แขวงรามอินทราเขตคันนายาวครับซึ่งตลอดทั้งวันนี้ก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ตามนะครับก่อนที่จะมีการปิดหีบเลือกตั้งในช่วงเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ครับสำหรับเขตเลือกตั้งที่ 15 มีหน่วยเลือกตั้งอยู่ทั้งหมด 3 หน่วยนะครับได้แก่หน่วยเลือกตั้งที่ 15 หน่วยเลือกตั้งที่ 16 ครับและก็หน่วยเลือกตั้งที่ 17 ซึ่งก็มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่จำนวน 2,495 คนครับขณะที่ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็ได้มีบุคคลสำคัญได้แก่ตระกูลชินวัตรนะครับได้เข้ามาเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ 15 ด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างความคึกคักให้กับบรรดาสื่อมวลชนเข้ามาปักหลักทำข่าวณบริเวณนี้ด้วยครับทั้งนี้จากการสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 3 หน่วยนะครับเขาก็ให้ข้อมูลนะครับว่ามีประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วประมาณ70%หรือประมาณ 2,000 คนครับซึ่งในจำนวนนี้ก็ไม่รวมกับประชาชนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีประชาชนส่วนใหญ่ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเป็นจำนวนมาก ขณะที่ภาพรวมนะครับบรรยากาศการเลือกตั้งณขณะนี้นะครับตลอดรวมถึงตลอดทั้งวันนะครับก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและยังไม่พบพิรุธหรือว่าข้อผิดสังเกตแต่อย่างใดครับแต่จากการได้พูดคุยกับประชาชนบางกลุ่มนะครับเขาก็บอกนะครับว่ามีความกังวลในเรื่องของการเช็คข้อมูลหน่วยเลือกตั้งนะครับที่จะต้องจดจำในหลายขั้นตอนและก็กังวลในเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยเนื่องจากช่วงเลือกตั้งล่วงหน้านะครับพบปัญหาในหลายจุดเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับจากการสังเกตการด้วยตาเปล่านะครับบริเวณหน่วยเลือกตั้งณจุดนี้นะครับก็เริ่มมีผู้สังเกตการเข้ามาประจำหน่วยกันบ้างแล้วคาดว่าจะเข้ามาร่วมนับคะแนนเสียงไปกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งครับหลังปิดหีบในช่วงเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เวลา 16 นาฬิกากับอีก 16 นาทีเหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 ชั่วโมงแล้วนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะปิดหีบเลือกตั้งในช่วงเวลา 17 นาฬิกาซึ่งหากมีการนับคะแนนเสียงแล้วผมจะรายงานเข้าไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบในช่วงต่อไปครับ